ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพลอย สตอรี่นะคะ แอบดูช่างที่บ้านนะคะ ซ่อมรถเองนะคะเพื่อนๆ ทำอะไรคะ ช่างทำอะไรพ่นสีเหรอ
ถอดล้อเช็คผ้าเบรก
ถอดล้อ
ถอดล้อเช็คผ้าเบรก
อ๋อ
แล้วก็พ่นสี
ถอดล้อเช็คผ้าเบรกแล้วก็พ่นสี
พ่นสีกันสนิม
กันสนิม เอา ทำเองนะคะช่าง ไม่ได้ไปหาช่างนะที่ร้านนะคะทำเอง เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ มีเวลาก็เลยทำเองใช่ไหม ตากแดดแล้วเนี่ย พ่นสีกันสนิม กันสนิมนะคะไม่เอาสีนี้ล่ะ เอาสีแดงเลย
ค่อยตัด ทุกล้อเลย
อ๋อทำทุกล้อเลยนะคะ น่าจะเป็นสีบรอนซ์น่าจะสวยนะ เป็นสีแดง เป็นสีแดงนะคะ เป็นสีบรอนซ์มันจะเข้ากับรถสีรถนะ ดูด้านนี้สิ รถปิกอัพนะคะ รถปิกอัพ ดูเครื่องมือระเกะระกะอยู่ตรงนี้นะ อ๋อด้านนี้ก็ทำแล้ว สีแดงเลย ถ้าเป็นสีบรอนซ์จะสวยนะเอาสีแดงเลย <laughs> ข้างนี้ทำเสร็จหรือยัง ข้างนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ กันสนิมกันสนิม พอทำเองได้ก็ทำเนาะ เช็คเองได้ก็เช็คนะคะ ถ้าไปให้ช่างเขาทำก็เสียค่าแรงด้วย ก็จะเสียค่าแรงนะคะ ถ้าไปที่ช่าง ค่าช่าง ถ้าให้ช่างทำประมาณ400-500เหรอ ใช่เหรอ จะอยู่เหรอ สี่ข้าง ค่าสีด้วย มีรถก็ ทำไปเรื่อยเนาะซ่อมไปเรื่อยนะคะรถนะคะไม่ใช่เพิ่มคำว่ารถนี่มีแต่จะลด มีแต่จะเสียเงินนะคะเราเสียเงินซื้อมาแล้วแล้วก็ยังจะลดอีกอ่ะ เดี๋ยวอันนู้นเสียเดี๋ยวอันนี้เสียนะคะ ขับไปก็ซ่อมไปเนาะรถเนาะ เหมือนคนนะคะ ต้องเข้าโรงพยาบาลเช็คนู่นเช็คนี่เหมือนกันเนาะ เปิดอู่ซะดีมั้งเนี่ย สีปอนจะสวย ไม่เข้ากับสีรถ คนติอยู่นี่คนทำอยู่นั่น เราชอบสีปอนให้มันเข้ากันเนาะ อันนี้เขาเอาสีแดงตัด รอบคันนะคะรถ หน้าของ นี่จะใส่ล้อเหรอจะใส่ล้อแล้วใช่ไหมไม่เอาอันนี้ร่มเหรอมันร้อนแดดไม่เอาเหรอ
แล้วก็เสร็จแล้วก็เสร็จ
อ๋อ อันนี้ก็จะใส่ล้อแล้วนะคะ มันแห้งแล้วเหรอ ประกอบล้อใส่นะคะ หนักหนักหนัก ถอดแล้วก็ประกอบ ใช้เหล็กอันนี้หมุนเอาจะอยู่ไหมอะ ต้องไปเช็คที่ตลาดไหม
นี่
ไม่ใช่วิ่งไปแล้วล้อหมุนไปข้างหน้านะ วิ่งไปก่อนนำหน้านะ <laughs> เหมือนลุงพลตอนนั้นนะล้อวิ่งนำหน้ารถอ่ะ ประคองรถไม่อยู่ ยืนตากแดดถ่ายคลิป เป็นช่างเหมือนเพื่อนเล็กเลย แฟนเพื่อนเล็กเลย แฟนเพื่อนเล็กก็เป็นช่างเหมือนกัน ซ่อมได้ทุกอย่าง แน่นหรือเปล่าเนาะ ล้อใส่ไว้อย่างเดิมนะคะ ได้แล้วหนึ่งล้อนะคะ เสร็จแล้วเนาะ ใช้แม่แรงนะคะ ใช้แม่แรง ยกขึ้น ขันให้มันแน่น เพื่อความมั่นใจนะ ทำเสร็จแล้ว400แบบนี้เสร็จแล้วเหรอ อ๋อ อันนี้ ล้อที่4แล้วเสร็จแล้วนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ อันนี้เราก็ทำเองเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ โดยที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ